สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักท่าน คลิปนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Fulck 777 ครับ เช่นเคยครับเราจะมาเล่นเกมสล็อตกันนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมอยู่ในเกม Dragon Egg ครับของค่าย SA Gaming ครับ เป็นสล็อตรายเดียวครับท่านผู้ชมครับ เป็นเกมที่ ไม่ต้องใช้ฝีมืออะไรนะครับท่านผู้ชมครับ อาศัยว่า เรามีดวงมาเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ผมก็พาทุนมาที่ 3,090 บาทนะครับท่านผู้ชมครับ จะมาลงทุนกับเกม Dragon Egg ครับว่า จะทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมเรามาดูตารางการจ่ายก่อนครับ สัญลักษณ์ที่จ่ายแพงที่สุดก็เป็นด้านบนนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นมังกร3ตัวนะครับ ถ้าเกิดมา3ตัวเนี่ย เราจะได้คูณถึง800เท่านะครับ ของเงินเดิมพันนะครับท่านผู้ชมครับ เป็น Y ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับแทนที่ได้ทุกสัญลักษณ์นะครับ ส่วนที่จ่ายแพงรองลงมาก็จะเป็นมังกรทองนะครับ มา3ตัวได้300เท่านะครับ เบ็ด20 บาทก็ 6,000 นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มังกรแดงนะครับ มังกรม่วง มังกรฟ้านะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของไข่มังกรและไข่มังกรสีแดงที่จ่าย50เท่านะครับ ไข่มังกรสีเขียวนี่จ่าย20เท่า ไข่มังกรสีเหลืองนี่จ่าย10เท่านะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถ้าเกิดว่าสัญลักษณ์ Y กับ สัญลักษณ์ที่จ่ายแพงที่สุดกับสัญลักษณ์ที่จ่ายถูกที่สุดนะครับ มา2ตัวเนี่ย จะจ่าย5เท่าครับ แล้วก็สัญลักษณ์ที่จ่ายแพงที่สุดกับจ่ายถูกที่สุดมา1ตัวก็จะจ่าย1เท่าของเงินเดิมพันนะท่านผู้ชมครับ เกมนี้คร่าวๆก็มีแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีอะไรมากครับ เบ็ดขั้นต่ำอยู่ที่20 บาทนะครับ เบ็ดสูงสุดอยู่ที่ 1,500 นะครับ เรามีมา 3,090 บาท คงจะทำอะไรไม่ได้มากครับท่านผู้ชมครับ ก็จะเริ่มเบ็ดที่40 บาทนะครับ ย้ำเตือนนะครับสำหรับหนูๆน้องๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ต่ำกว่า 18 ปีห้ามทำตามเด็ดขาดนะครับ ส่วนท่านผู้ชมที่มีอายุมากกว่า 18 ปีแน่นอนครับทุกการลงทุนมีความเสี่ยง แต่ในเมื่อท่านเลือกแล้วท่านตัดสินใจแล้วที่จะเสี่ยง ผมก็ขอให้ท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับเบ็ดที่40 บาทแล้วออโต้50 บาทครับลุยครับ เกมนี้ความเสี่ยงสูงนะครับท่านผู้ชมครับ มันไม่มีฟรีกงฟรีเกมอะไรให้เราแล้วครับ อย่างนี้ครับจะได้5เท่านะครับท่านผู้ชมครับสัญลักษณ์ที่จ่ายถูกที่สุดมา2ตัว ถ้าเกิด1ตัวก็1เท่าครับ อาศัยดวงล้วนๆครับเกมนี้ครับ ถ้าเกิดมังกรเข้าก็โอเคเลยล่ะครับ ผมได้มังกรทองบ่อยนะท่านผู้ชมครับ300เท่านะ ได้แล้วเลิกทันทีเลยครับท่านผู้ชมครับเกมแบบนี้นะครับ เพราะถือว่าวันนั้นเรามีดวงแล้วนะครับ จ่าย1เท่าครับ40 บาทครับ แหมไข่มังกรแดงไปอยู่ด้านล่างครับท่านผู้ชมครับ40ครับผม อีก40 บาทครับ ถูกผ่านไป25 ตาท่านผู้ชมครับวายยังไม่ลงมาเข้าช่องกลางให้เราเลยครับ40ครับ แล้วครับท่านผู้ชมครับ ได้เวลาขยับเบ็ดครับ60 บาทครับ ออโต้ไปกันต่อครับ หวังว่ามันจะแตกกันแล้วนะครับมาเหอะเพื่อนขอร้อง แล้วครับวายเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมครับ60 บาทครับ ถ้าเกิดมา3ตัวได้นี่หล่อมากเลยนะท่านผู้ชม ผมยังไม่เคยเห็นใครได้นะผมก็ยังไม่เคยได้นะครับมาวายมา3ตัว เกมแบบนี้ขอทีเดียวท่านผู้ชมครับ ขอตั้งแต่ไข่มังกรแดงขึ้นไปเนี่ยเรามีกำไรแน่นอนครับ เกมแบบนี้ความเสี่ยงสูงครับท่านผู้ชมครับ แต่เวลาถ้าเกิดเราได้มันก็จะได้เยอะนะครับ ไม่ต้องไปเบ็ดแพงนะท่านผู้ชมครับเบ็ด20 บาทไปเรื่อยๆนะคือมันจะมาเนี่ย มังกรทองขาดตัวเดียวครับท่านผู้ชมครับ แต่เราก็ต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามันไม่มีโบนัสอะไรให้เรานะ คือดวงล้วนๆนะครับ300 บาทครับ โอ้โหเอาละครับท่านผู้ชมครับมังกรแดงลงครับ 12,000 บาทครับโอ้โชคดีมีชัยครับเลิกเลยครับแบบนี้ครับผมไม่เล่นต่อแน่นอนครับ ไม่รู้จะเล่นไปทำไมครับสวยงามครับ ละครับท่านผู้ชมครับ มีทุนเข้ามา 3,000 กับอีก 90 บาทนะครับ ตอนนี้ผมก็มีกำไร 10,000 กับ 400 บาทครับท่านผู้ชมครับ มังกรแดงมาจังหวะเดียวครับ รู้เรื่องครับ เลิกครับผม ถือว่าวันนี้โชคดีมีชัยนะครับท่านผู้ชมครับ มังกรแดงเมื่อกี้จ่าย 200 เท่านะครับ 6 1 6 6 2 12 6 3 12,000ครับ ได้ 12,000 เมื่อกี้นะครับ ก็ถือว่าวันนี้เราโชคดีมีชัยแล้วครับ ไม่ควรไปต่อด้วยประการทั้งปวงครับท่านผู้ชมครับ 10,000 กับอีก 400 บาท วันนี้สบายแล้วครับ ประสบความสำเร็จครับกับเกม Dragon 8 ครับผม ฝากท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Fulck 777 ด้วยนะครับ ทุกไลค์ทุก Subscribe ของท่านมีความหมายสำหรับผมนะครับ คลิปนี้ Fulck 777 ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ